สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบกับเขียงเนื้อบ่าวอ๋อง ชาแนลครับผม มื้อนี้บ่าวอ๋อง ชาแนลมีออเดอร์ครับ ขาลาย 4 กิโล แล้วก็สามชั้น 7 กิโลครับ บ่ค่อยได้มีเวลาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง พอดีมือกล้องมาแล้วครับมื้อนี้ มีมือกล้องแล้ว หั่นขาลายให้พร้อม หั่นให้พร้อมครับ ส่งร้านก๋วยเตี๋ยวครับ เนื้อสด ขายดีดีร้านนี้ สั่งซุมื้อเลย ขาลาย 4 กิโล สามชั้น 7 กิโล เบิ่ง เบิ่ง ถ่ายเบิ่ง เบิ่ง หั่นขาลาย แล้วก็อันนี้สิเลาะขาลายนะครับ อันนี้เขาเรียกขาลายขาหลังนะครับ ขาลายขาหลังครับ อันนี้หมู่มาซื้อแล้วครับ เสี่ยเทียมครับ เสี่ยเทียม เอาหยังนี่ครับ เสี่ยเทียมมื้อนี้
เอาเนื้อ 2 โล
เนื้อสด 2 โล
แล้วก็เครื่องในโลหนึ่ง
เครื่องในโลหนึ่ง โอเค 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 เบิ่งขาหลังเฮางามบ่ พี่น้องเบิ่งเนาะ มัน นี่ครับขาหลังครับ อันนี้หางจระเข้ โอ้ มันเหลืองงามคักขนาดพี่น้อง สเต็กมาเอาเบิดเลยครับ ขาลาย ไอ้หางจระเข้ ที่คันยาครับ วันนี้วิธีการแต่งพังผืดขาลายนะครับ วิธีการแต่งครับ ลองจะแต่งให้ใกล้ๆ เลยนะครับ มือกล้อง นะครับ เลาะพังผืดออกให้มันเบิดนะครับผม เพื่อที่เวลาหั่นจะได้หั่นง่ายๆ นะครับ ลูกค้าซื้อไปก็ภูมิใจประทับใจนะครับ แล้วลูกค้ามากินร้านเพิ่นก็สิประทับใจ สิได้ติดใจนะครับ ขายดิบขายดี เพิ่นก็สิได้มาเอานำเฮาดูขึ้นนะครับ จะได้เบิดไวๆ มาเอาใหม่ เรียบร้อยครับ เสือเฮาครับ เบิดแล้วครับ เหลือส่ำนี้ เสือร้องไห้
ดังไฟย่างแบบนี้เลย
สุดยอดครับ เสือร้องไห้ ดีพก เหลือแค่นี้แล้วครับผม ก็จะได้ถ่ายกับมันยุ่มมันยางอยู่ครับ กำลังสิซอยจุก้อยเสียขวาหมู่ไปกัน เดี๋ยวเราเอาเนื้อหมู่ตัวนี้ หมู่มาสั่งเนื้อสามชั้นอีกแล้ว เบิ่งนะมันสิพอลูกค้าบ่ครับ ทั้งเบิดสามชั้น 9 โลแล้วครับบัด แล้วครับผมบัดนี้ ถ้าในครบร้านเนาะ โอเค ได้อยู่ครับ ขายส่งร้านก๋วยเตี๋ยวโลละ 150 บาทครับพี่น้องเนาะ 150 บาท ไปตุ๋นครับ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยว สามชั้นคือกันให้ผมส่ง หน้าร้านขายธรรมดาก็ 180 มี เดี๋ยวเอาขึ้นมาเลย ให้ 150 ละ ให้โต 150 พอ ครับ นี่สามชั้นครับ โอ้ย เดี๋ยว พี่น้อง บ่าวเก็บขาก่อนเด้อ แป๊บนึง เกียดไป ให้ ไปไปไปนู่น ยกขาโชว์ครับ โอ้ หนักชิบหายเลย เอาไทยแม่ค้าหั่น บ่มีหยังจะย่าง เอ็นแก้วครับ ตรงนี้เอ็นแก้ว เอ็นแก้วล้วนๆ เลยครับ ตัวละ 180 บาท อ่ะ เอาไว้ก่อนครับ โอ้ ขาเมียยังบ่หนักปานขางัวเด้อพี่น้อง เอาแถมให้หมู่พิเศษขีดหนึ่ง <laughs> พิเศษขีดหนึ่งแล้วพี่น้อง เอา นี่ครับ เฮาจะมาแต่งก่อนนะครับ สามชั้นเฮา แต่งมันออก แต่งไขออกครับ วิธีการแต่ง โอ้ ทันได้ฝนมีตัวนี้ บ่ได้ตั้งใจวางนะครับพี่น้อง มันหลุดมือก็เลยวางเลย เอาแบ่งมันออก มัน โอ้ คักพี่น้องเอ้ย มันไข ให้ลูกค้าบ่ได้ลูกค้าจ่ม อันนี้ส่ง 150 บาทครับ ตามที่เห็นเขียงอื่นเขาส่งกันโลละ 220 บางคนก็โลละ 200 นะครับ ตามที่ผมเห็นครับ แต่ว่าผมได้ขาย 150 มาแต่ใดครับ กันเอง มา บัดนี้เฮาสิได้ตัดเป็นชิ้น ตัดเป็นชิ้น ชิ้นละประมาณโลนะ เอ้า ผมวางติดแล้วเด้อล่ะ บ่ติดจังได๋ ชิ้นละประมาณ 1 กิโลครับ บวกลบบ่เป็นหยังครับ เพิ่นบ่ได้ว่านะครับ แล้วก็ชั่งรวมครับ ลองมาชั่งเบิ่งครับ ว่ามันสิตรงโลเป๊ะบ่พี่น้องนะ อันนี้ยังไง ราคา 1 โลเป๊ะครับผม เกินไปนิดหน่อยนะครับ ครับ อันนี้ก็เตรียมไว้ให้เพิ่นนะครับ กลับมา โล รับชมอยู่ทางไหน ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์บอกกันนำแหน่นะครับ เขียงเนื้อบ่าวอ๋องอยู่จังหวัดขอนแก่นครับผม อยู่ตรงข้ามโลตัส เยื้องๆ กันกับ ปตท. ครับ ข้างๆ กันกับร้านทะเลเดือด ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวอ๋อง เป็นกำลังใจให้บ่าวอ๋องนำแหน่นะครับผม ยัง ยัง เบอร์โทรบ่าวอ๋องนะครับ 095 837 8599 เนื้อบุญเนื้องานสั่งได้ครับผม อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ หรือใกล้เคียงก็สามารถโทรเข้ามาสั่งสอบถามได้นะครับ เปิดประมาณ 8 โมงเช้านะครับ เนื้อสดๆ ผู้ใดอยากกินเนื้อสดๆ 8 โมงเช้านะครับ เปิดจนกว่าเนื้อสิเบิดครับ บ่เบิดก็ฮอด 2 ทุ่มนะครับผม สองชิ้น 2 โลเป๊ะเลยครับ เป็นแนวสองชิ้น 2 โลเป๊ะเลยครับผม สามชิ้น 3 โล โอ้ ขาดหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง บ่เป็นหยัง ครบ 3 โลแล้ว พอดี ดูนะครับ เป็น 7 โลนะครับ ผมเบิ่งแล้ว 7 โลเอ็ด แถมไปเลยครับผม สอง สาม โอ้ ยังไม่ครบ ไม่เป็นไร คิดแค่นี้ ขาลายขึ้นหนาแท้เนาะ แม่ค้าเอ้ย โอเค 0.00 0 เอาเลยครับ ตาชั่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ฮอด 7 โลบ่พี่น้องเนาะ โอเค คิด 7 โลครับผม คิด 1,050 บาท คิดเป็น 1,050 บาท อ้าว ขาลายเป็นไงครับ ครบหรือยัง ขาลายยัง เอา เอา ไปโลดพี่น้องเอ้ย มัน โอเค อ่ะ โอเคครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวอ๋องนำนะครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวอ๋องได้เฮ็ดคลิปต่อนะครับผม บ่าวอ๋องมีโอกาสบ่าวอ๋องสิถ่ายคลิป พยายามถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ นะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ